เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแห่งวงการสองล้อหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาบททดสอบครั้งแรกของโลกประเทศแรกที่ได้ใช้เทคโนโลยีไม่ต้องกำคลัตช์เลยในการเข้าเกียร์คุณสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนเกียร์ shift up shift down เกียร์ได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ออกตัวเนี่ยเข้าเกียร์ว่างอยู่คุณจะสับเล่นมาเป็นเกียร์หกก็ได้บอกเลยว่ามันขี่ง่ายขึ้นเหมือน Honda Wave เลยมือใหม่ก็ขี่ได้มือเก๋ามือโปรก็ขี่ได้มันขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อมาทำการทดสอบนี่เลยครับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแห่งวงการสองล้อครับ Honda E-Clutch หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาครั้งนี้ครับเป็นบททดสอบครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยและประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศแรกที่ได้ใช้เทคโนโลยี Honda E-Clutch นี้ตอนนี้เปิดตัวเปิดราคาออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันว่าเทคโนโลยี Honda E-Clutch เนี่ยมันดีอย่างไรการทำงานเป็นอย่างไรและมันช่วยอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ feeling รวมไปถึงหลักการทำงานของเทคโนโลยี Honda E-Clutch นะครับอันจริงๆอ่ะเราพาชมไปแล้วเปิดตัวครั้งแรกที่ EICMA ที่ประเทศอิตาลีเราพาชมไปแล้วนะมันเป็นการเพิ่มเทคโนโลยี e-clutch เข้ามานะครับจะมีตัวเสริมตรงนี้เป็นมอเตอร์สองตัวที่แคร้งตรงคลัตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้คุณไม่ต้องกำคลัตช์เลยในการเข้าเกียร์ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะเข้าเกียร์หนึ่งไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะครับรถไม่ดับซึ่งในสนามที่ผมทำการทดสอบในวันนี้ผมไม่ใช้คลัตช์เลยเออไม่เอามือไปยุ่งกับก้านคลัตช์เลยแต่ถ้าคุณอยากจะแบบเฮ้ยอยากจะยกล้ออยากจะเลียคลัตช์อยากจะออกตัวไม่ให้หน้ามันลอย ใช้คลัตช์ได้ไหมบอกเลยว่าใช้ได้มันเป็นระบบที่ทำงานร่วมกันได้นะครับหลักการทำงานก็คือการเอาข้อดีของเกียร์ ดี ซี ที อ่าเกียร์ ดี ซี ที คือคุณไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์คุณเข้าเกียร์ D ปุ๊บเกียร์มันจะมีอัตราทดต่อเนื่องแปรผันให้คุณเองอ่าเป็นเกียร์ ดี ซี ที แล้วก็เอาข้อดีของเกียร์ Quick Shifter มาใช้ก็คือเข้าเกียร์โดยไม่ต้องยกคันเร่งนะครับเป็นการเอาผนวกกันระหว่าง ดี ซี ที กับ Quick Shifter เข้ามานั่นก็คือเทคโนโลยี Honda E-Clutch นั่นเองคุณสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนเกียร์ Shift Up Shift Down เกียร์ได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์เออรถไม่ดับตั้งแต่ออกตัวออกตัวเนี่ยเข้าเกียร์ว่างอยู่อ่ะคุณจะสับเล่นมาเป็นเกียร์หกก็ได้
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับสำหรับพี่ๆกลุ่มสามนะครับเหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับก็มา standby
มันได้เหมือนกันแต่ว่าไฟหน้าจอมันจะกระพริบกระพริบมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่า เฮ้ยเกียร์มันไม่สัมพันธ์กับความเร็วนะครับเพราะว่าตัวรถอ่ะ
ข้างหน้าได้เลยอีกสามนาทีเท่านั้นนะครับ
มันจะมีเซ็นเซอร์มีกล่อง อี ซี ยู แล้วก็มีกล่อง เอ็ม ซี ยู เพิ่มเข้ามานะก็จะเป็นการ ตรวจจับเซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับการเปิดของลิ้นผีเสื้อว่าเออมีการเติมคันเร่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระบบเนี่ยมันจะสั่งการไปที่ตัวมอเตอร์ให้เหนี่ยวคลัตช์แทนเราเราไม่ต้องกำคลัตช์เองอ่ะแล้วก็ นี่คือหลักการทำงานแล้วก็ feeling ที่ขับขี่ในสนามนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างผมเนี่ยไม่ใช่มือโปรเรียกว่าเป็น beginner เลยก็ได้ ไม่ค่อยได้มาขี่สนามนะครับ บอกเลยว่ามันขี่ง่ายขึ้น ผมไม่ต้องมาพะวงกับการเลือกกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์แล้วก็เลียคลัตช์ออกเดินคันเร่งอะไรอย่างนี้ ผมไม่ใช้ก้านคลัตช์เลยก็คือไปตามเท่าที่เราไหวอ่ะโค้งเกียร์สามก็ต้องสามแล้วก็ลินออกไม่ต้องไปยุ่งกับคลัตช์ไม่ต้องไปกระชากออก ไม่ต้องกลัวรถดับเอออันนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขี่ในเวอร์ชั่นถนนจริงๆด้วย เดี๋ยวจะพาไปแบบจังหวะรถแบบติดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกำคลัตช์เลยดูซิว่ามันจะดับไหมนะครับ แล้วก็ตอนจอดอ่ะไม่ต้องกำมันก็ไม่ดับ แต่ถ้าเพื่อนๆเผลอไปกำคลัตช์ระบบจะตัดการทำงานของ e-clutch ออก สอง วินาทีอ่าแล้วก็ถ้าความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป จะตัดการทำงานของระบบ Honda E-Clutch ออก ห้า วินาที ถ้าเพื่อนๆจะกลับรถแล้วเผลอไปกำคลัตช์อ่ะติดนิสัย เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าปล่อยคลัตช์ไม่ดีดับเหมือนเดิม มันจะกลับไปทำงานในระบบแบบ manual มีคลัตช์ปกติ บอกเลยว่ามันขี่ง่ายมากๆ มือใหม่ที่อยากจะทดลองขี่บิ๊กไบค์อ่ะไซส์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ว่าขี่รถมีคลัตช์ไม่แข็งอาจจะเป็นคุณผู้หญิงอะไรอย่างนี้ ซื้อเจ้านี่เลย Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ หรือว่า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ที่มี Honda E-Clutch บอกเลย ขี่ได้ ขี่เหมือน Honda Wave เลยพูดง่ายๆเปลี่ยนเกียร์อย่างเดียวจอดก็ไม่ดับนะครับ
กลุ่มสามนะครับกลุ่มสามนะครับ standby ได้เลยนะครับกลุ่มสามนะครับ
สะดวกสบายสุดๆ ครับผม
นอกเหนือไปจากการทดลองขับขี่เทคโนโลยี Honda E-Clutch ในสนามแล้วนะครับ เรายังได้มีโอกาสไปทำการทดลองขับขี่บนถนนจริง ในสภาพการจราจรที่ติดขัดอีกด้วย ซึ่งเจ้าเทคโนโลยี Honda E-Clutch นี้นะครับก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันขี่ง่าย และเป็นมิตรกับมือใหม่ที่อยากขยับขึ้นมาขี่บิ๊กไบค์ขนาดไหน ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับก็เหมือนกับคุณขี่รถแม่บ้านแบบมีเกียร์อย่าง Honda Wave แต่นี่คือ Big Bike Size หกร้อยห้าสิบ ซีซี โดยคุณสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ในทุกย่านความเร็ว ตั้งแต่ออกตัวไปยันถึงการจอดครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยครับว่า แล้วตอนเข้าเกียร์หนึ่งช่วงออกตัวเนี่ย โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์เนี่ยรถจะดับไหมคำตอบคือไม่ดับครับ แม้จะออกตัวด้วยเกียร์หกรถก็ไม่ดับ เพราะผมได้ทำการทดลองให้ดูแล้ว แต่ทว่ามันไม่แนะนำนะครับ เพราะจะทำให้ชุดคลัตช์ทำงานหนัก เพราะความเร็วเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับอัตราทดเกียร์ แต่ลองให้รู้ครับ สุดท้ายถ้าคุณปล่อยให้ระบบ e-clutch เนี่ยมันทำงาน มีทางเดียวครับที่รถจะดับได้ก็คือบิดกุญแจปิดสวิตช์เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นครับมือใหม่ที่ขี่รถมีคลัตช์ไม่เป็นเนี่ยแต่อยากขี่รถบิ๊กไบค์สามารถซื้อเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ หรือ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch เนี่ยไปเป็นรุ่นเริ่มต้นได้เลยครับ เพราะนี่คือเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถขี่รถบิ๊กไบค์ได้ง่าย และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตครับที่ต้องมีมาแน่นอนก็คือ แล้วจะมีก้านคลัตช์มาทำไม ถอดออกก็ขี่ได้ใช่ไหมคำตอบคือ ถอดก้านคลัตช์ออกหรือว่าล้มจนก้านคลัตช์หักเนี่ยตัวรถก็ยังขี่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะ Honda E-Clutch เนี่ยทำงานด้วยชุดมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ที่ทำหน้าที่ในการเหนี่ยวคลัตช์ให้ทั้งหมด ส่วนก้านคลัตช์นะครับที่ให้มานั้นเนี่ยเป็นเพราะต้องการตอบสนองต่อลูกค้าที่ยังต้องการความ manual หรือต้องการใช้คลัตช์ในจังหวะต่างๆ เช่นการออกตัว การเลียคลัตช์เพื่อออกจากโค้ง หรือจะดีดคลัตช์เพื่อยกล้อเล่นนั่นเอง ซึ่งเมื่อคุณได้ใช้คลัตช์ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการแล้ว ปล่อยทิ้งไว้แค่ ห้า วินาทีครับ ระบบ Honda E-Clutch เนี่ยก็จะเข้ามาทำงานโดยอัตโนมัติทำให้การขับขี่เดินทางไกลเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเป็นกังวลครับว่ารถจะดับหรือเมื่อยมือที่ต้องกำคลัตช์อยู่ตลอดทาง แถมคุณยังสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์โดยที่ไม่ต้องยกคันเร่งได้ทั้งการ shift up และ shift down เกียร์อีกด้วย ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและมอบความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่ได้ดีสุดๆครับ
และเนี่ยคือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของการมาทดลองขับนะครับ เทคโนโลยีใหม่ของวงการสองล้อ Honda E-Clutch บอกเลยว่ามันขี่ง่ายนะครับ มือใหม่ก็ขี่ได้ มือเก๋ามือโปรก็ขี่ได้มันขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะ ไม่ต้องไปพะวงกับการเล่นคลัตช์อีกต่อไปนะ คุณสามารถต่อเกียร์เตะเกียร์ change เกียร์หรือว่าล็อกคันเร่งในการเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ ราคาค่าตัวก็ไม่ได้แพงนะครับ อย่างตัว Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วน Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย ราคาจะถูกลงมาครับ สามแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นบอกเลยว่าราคาดีมากๆ ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งมาให้และประเทศไทยเป็นที่แรกของโลกที่ได้ใช้เทคโนโลยี Honda E-Clutch นี้ด้วย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ ดูจบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ